แหวนกันลื่นครับ ถ้าดึงถอยหลังเนี่ยจะไม่หลุดเลยนะครับ จะแน่นมาก แต่ถ้าเพื่อนๆจะเอาออกนะครับ ให้กด ลงไปนะครับ กดทั้งตรงสลักทั้งสามด้านนะครับ นี่ครับ ดันออกได้เลยนะครับ ใส่ ท้ายนะครับ กดพร้อมๆกันนะครับ แปะ เวลาออก กด แล้วก็ดันออกทางด้านปลายมานะครับ อะไรก็พอมีจำหน่ายนะครับ ใครอะไรหายก็ทักมาหาได้นะครับ ขอบคุณครับ แหวนกันลื่นครับ ถ้าดึงถอยหลังเนี่ยจะไม่หลุดเลยนะครับ จะแน่นมาก แต่ถ้าเพื่อนๆจะเอาออกนะครับ ให้กด ลงไปนะครับ กดทั้งตรงสลักทั้งสามด้านนะครับ นี่ครับ ดันออกได้เลยนะครับ ใส่ ท้ายนะครับ กดพร้อมๆกันนะครับ แปะ เวลาออก กด แล้วก็ดันออกทางด้านปลายมานะครับ อะไรก็พอมีจำหน่ายนะครับ ใครอะไรหายก็ทักมาหาได้นะครับ ขอบคุณครับ